ครับสวัสดีครับ ผมนะครับ ตัวแทนนักพัฒนานะครับหนึ่งตำบลนะครับ หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับมื้อนี้ได้มาลงพื้นที่สวนของคุณพ่อ ไพรัตน์นะครับ มาสอบถามคุณพ่อเกี่ยวกับการเข้าร่วมโครงการนะครับ ว่าคุณพ่อมีความรู้สึกจังไดนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องถามคุณพ่อไพรัตน์ครับว่าคุณพ่อได้รู้จักโครงการนี้มาจากไสครับ
ครับก็สวัสดีครับกับผมนายพระรัตน์คำจันดีนะครับเป็นเกษตรกรตำบลโนนกลางอำเภอสำโรงนะครับ ไอ้ก็เรื่องไอ้ เกษตรทฤษฎีใหม่ผมก็ตอนแรกผมก็ได้ยินทั้งเพิ่น ประชาสัมพันธ์ทางเกษตรอำเภอนะครับเพิ่น ประชาสัมพันธ์ มานี่ผมก็เลยสนใจนะเพราะว่าผมก็เฮ็ดเกษตรผสมผสานอยู่แล้ว เฮ็ดคือในระบบอินทรีย์นะที่สวนของผมนี่มันก็เป็นอินทรีย์ทั้งหมดอยู่แล้ว
ครับ
พอดีมีโครงการนี้เข้ามาผมก็เลยสนใจว่า ที่คันได้โครงการนี้เข้ามาเฮ็ดแล้วอาจจะต่อยอด ให้คุณภาพชีวิตของเฮาในสวนเฮานี่อาจจะดีขึ้นนะครับผมคิดว่า บ่น้อยก็หลายนะครับ เพราะว่าการเฮ็ดของผมซุมื้อผมก็เฮ็ดอยู่แล้วนะ ในที่ว่าเกษตรผสมผสาน
ผสมผสานเนาะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ มันก็ยังมีขาดคือสิ่งที่ขาดก็คือหนึ่ง เรื่องปัจจัยการผลิตก็คือน้ำนะครับยังขาดอยู่ก็เลยเพิ่น ก็เลยผมสอบถาม
มีโครงการมา
โครงการมากเลยว่ามีขุดสระมีพันธุ์ใหม่พันธุ์หยังมานี่ผมก็เลยโอเคเลยครับผมก็สนใจเลยผมก็ตอบ ไปสมัครอยู่ที่เกษตรอำเภอนะครับ
ครับ
จังว่าได้ว่าเขามาร่วมโครงการในโครงการนี้ก็ คิดว่ามันสิดีขึ้นนะครับก็สิต่อยอดไปได้หลายเติบนะครับ
ครับผม แล้ว ตอนนี้อันคุณพ่อมีความคิดจังไดกับโครงการนี้ที่คุณพ่อได้เข้าร่วมนี่ครับ
ก็คิดว่า มันเป็นโครงการที่ดีนะครับ เป็นโครงการของ
ในหลวง
ในหลวงรเก้าเฮานะครับ เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ผมก็มีความ ปลาบปลื้มยินดีนะครับ ที่ได้เข้าร่วมโครงการของพ่อหลวงเฮานะครับ
ครับ
ผมก็สิเฮ็ดให้มันดีๆให้ต่อให้มันเป็นตัวอย่างแบบอย่างของเกษตรกรทั่วไปได้นะครับคือว่าให้เป็นต้นแบบได้นะครับ
ครับผม แล้ว การต่อยอดของคุณพ่อนี่คุณพ่อคิดว่าสิต่อยอดในด้านใดเนี่ยนะครับ
ก็ ในด้านการ ปศุสัตว์ผมก็สิตอนนี้ยังบ่ทันมีนะครับ ผมแต่ว่าในโครงการเพิ่นอาจจะมีมาให้ครับผมก็สิเฮ็ดในปศุสัตว์ในประมงก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนี่นะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนพืชผักทั่วไปก็เฮ็ดเป็น เกษตรอินทรีย์อยู่แล้วเราก็เฮ็ดเป็นเกษตรที่ให้ พี่น้องประชาชนเฮานี่ กินผักที่ปลอดภัยจาก เฮานะครับ
ครับวันนี้ก็ได้รับความรู้นะครับ จากคุณพ่อไพรัตน์นะครับ ไปบ่น้อยก็หลายนะครับ ตอนนี้บ้านนี้ก็เลยต้องขอบคุณคุณพ่อไพรัตน์หลายนะครับ ที่ให้ความร่วมมือนะครับ ในการถ่ายทอดความรู้กับพวกเรานะครับ กลุ่มนักพัฒนาโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อไพรัตน์หลายครับ
ขอบคุณครับ